วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็เลิกโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ เลิกโรงเรียนเสร็จก็มาเติมพลังด้วยบิสกิตรสนมนะคะ ของหนูยิ้มหนูแย้มเป็นรสอะไรคะลูก
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลตเหรอคะ รสช็อกโกแลต อะไรอะของแม่ขอดูหน่อย ช็อกโกแลตอะไร บิสกิต บิสกิตรสนมมูมินวัลเล่นะคะ ไม่รู้ว่าแม่ปุ๋ยเรียกชื่อถูกหรือเปล่า แต่เป็นบิสกิตของญี่ปุ่นนะคะ ดูนะของหนูยิ้มเป็นสีแดง ของหนูยิ้มเป็นสีอะไรคะ
คุณครู
สีชมพู อร่อยไหมคะลูกมัน
อร่อยค่ะ
เป็นรสยังไงคะ รสชาติยังไง
จะขมขมนิดนึงค่ะ
อ๋อ มันขมๆ เพราะมันเป็นรสช็อกโกแลตไงคะใช่ไหมคะ
ไม่ตามให้หน่อย
แม่ปุ๋ยซื้อเป็นห่อใหญ่มานะคะ
เดี๋ยวเขาจะเอารสนม
ห่อใหญ่ โอ้ ห่อใหญ่
ตัวรสนม
มีหกซอง
ถ้าหนูยังกินหมดก็เอาอันนี้มาวางแทนเลย
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกหกซอง มีหกซอง มีสีน้ำเงินสีแดงสีเขียว
ที่คุณพ่อบอกไงแม่
สีเหลืองสีชมพู สีฟ้า แต่มันก็จะมีสองรสนะคะ มีรสช็อกโกแลตกับรสนม มันเป็นแค่ซอง ตัวซองเฉยๆที่มันเป็นสีแตกต่างกัน แต่ข้างในมันเป็นรสช็อกโกแลตกับรสนม หนูยังจะเปลี่ยนเป็นรสนมเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้
อินจะเป็น
รสนมนะคะ
เราก็เล่นเหมือนกัน
ตัวนี้คือตัวอะไรน้องๆรู้จักไหมคะ บอก
กากเพชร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 
แม่ปุ๋ยด้วย อ่ะแล้วของหนูยิ้ม แล้วนี่นะคะ
กากเพชรกากเพชรกาก
อันนี้นะตัวอะไร
กากเพชร
ชื่ออะไรบอกหน่อยนะ ไม่รู้จักเลย
แต่อันนี้
แม่ปุ๋ยไม่รู้จักเลย
กากเพชรกากเพชรกากเพชรกาก
อันนี้เป็นจิงโจ้
กากเพชรยังอันนี้หนูยังไม่รู้จักตัวอันนี้เลยนะ
จิงโจ้ อ๋อเหรอคะ
อันนี้
ค่ะเดี๋ยวคุณแม่แกะให้เนาะ ต้องกินน้ำด้วยนะคะ แล้วก็กินน้ำเสร็จแล้วก็แปรงฟันนะคะ
อืมลุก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 ไม่เก่งว่ะ
ค่ะ อู้ มันเดินได้ด้วยเหรอคะ ไหนดูหน่อยตัวอะไรอะ
แต่ไม่เหมือนพันกลิ้งเลยนะ
เออ มือ ดูหนูแย้ม หนูแย้มเดินดึกดิกดึก สวัสดีจ้า มาทำไม ตอบหน่อยสิ มาทำไม
สวัสดีจ้ะมาทำไม
คุณแม่ถามมา เจ้ามาทำไม
แล้วมาทำไม
คุณแม่ถามหนูแย้ม หนูแย้มก็ตอบสิ มาทำไม
มาทำไม
ตอบสิ มาทำไม
มากัดคุณแม่
คุณแม่
มากัดนี่มากัดคุณพ่อมากัดแม่หญิง
อ๋อ
มากัดย่ามากัดป
อ๋อ
ูแต่มันเป็นขนมเฉยๆเอาไว้ทำแบบกิน
วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้างคะ คุณครูให้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ขนม นะแต่หนูยังจะร้องไห้นิดนึงแต่หนูยังจะไม่ร้องไห้นะแม่
อ๋อ ให้เรียนรู้เรื่องอะไรคะ
ให้เรียนรู้แต่หนูยังจะไม่ร้องไห้
ให้เรียนรู้เรื่องอะไรคะ
ให้เรียนรู้หนังสือให้เรียนรู้ แม่ให้เรียนรู้อะไรข้างหนูยังมีคุณครูใหม่ด้วย
อ๋อเหรอคะ
ข้อนี้ก็มีคุณครูใหม่ด้วยครูลากับครูนุช
ชื่อคุณ
ครูใหม่ด้วยครูพา
ครูเล็กกับ
แล้วก็ครูอะไรไม่รู้
แล้วให้นับเลขไหมคะหนึ่งสองสามนับเลขไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นับเหรอคะ แล้วเพื่อนเพื่อนใครไม่มาบ้างคะวันนี้
ข้อสองข้อสอง
อืมค่ะ
ลูกกือ อะตอมยังอะตอมมายังมาแล้ว แต่อะตอมยังเป็นแบบอยู่นะยิ้ม เดี๋ยวนี้จะไปดูนะเดี๋ยวดูดู
แล้วทานข้าวกับอะไรคะ
การข้าวกับวงเข่งกับแครอทคุณเล่นกับหมู
อ๋อ หนูยิ้มหนูแย้มทานเยอะไหมคะ
เดี๋ยวแต่พี่พีไม่ ของมือ
อืมเหรอคะ
เป็นผลไม้แอปเปิ้ลค่ะ
อ๋อเหรอคะ แล้วเมื่อกี้ของว่างเป็นอะไรคะ
กินผลไม้แอปเปิ้ลค่ะ
ก่อนที่จะเลิกมาของว่างเป็นอะไรคะ
พัก ทอง
ฟักทองบวชเหรอคะ
น้องกินพัดทองบวช
ใช่
บวชทองบวช
หนูยิ้มหนูแย้มทานเยอะไหมคะ
ทานนิดหน่อยทานแต่ไม่เยอะทานเยอะนิดหน่อยแต่ไม่เยอะ
อ๋อ
เขาทานเยอะ
เท่าไหร่
ผมว่าทานเยอะขึ้นไปเลย
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
เด็กแต่นี้หนูยังกินไม่
แล้วแล้วให้ วันนี้ได้ออกมาวิ่งเล่นไหมคะ
เยอะ เท่าไหร่
แม่มัน
ไม่ได้ค่ะ
วันนี้วันนี้ได้ออกมาวิ่งเล่นไหมคะ
แม่มังวันนี้ฝนตกค่ะ
ทานค่ะ
วันนี้ได้ออกมาข้างนอกไหม
วันนี้ฝนตกค่ะ ไม่ได้เล่นข้างนอกค่ะ
อ๋อ แต่เล่นแต่เล่นอยู่ในห้องหรือเปล่า
วันนี้ ใช่ค่ะ
วิ่งเล่นในห้องไหม
เล่นเลโก้ค่ะ เขาแตะหน่อย เขาแตะหน่อยแม่
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ยตอนนี้เราเยอะกัน
หากินต่อเล
กันเต็มไปหมดผสมผสมกันเลยนะ
ย ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ